ต้องสามอ่ะจริงๆปอนชุดนี้เดี๋ยวคุยแซ่บโชว์
อยู่คุยแซ่บโชว์ไง ไม่ใช่ช่องสาม
ช่องวันเหรอ
ช่องวันคุยแซ่บโชว์ช่องสามเลยนะ พี่ก๊อฟนี่ก็ไม่ตื่น
โอเคกดหนวดยังคะ
โดนแล้ว
เอาดีๆอีกนิดเถอะ
เอา ที่ชาร์จมาชาร์จอันนี้หน่อยได้ไหมเอาที่ชาร์จหน่อยแค่ดึงมาเสียบเฉย
ถ้า เดี๋ยวนะคะ
ได้ปะ
ได้แต่ว่าเอาที่โกนอยู่ไหน
ที่โกนอยู่ในห้องน้ำป่ะหนูเพิ่งอันนี้ไป
อาจารย์เสียง ไม่ได้แต่ง หมุนอยู่เนี่ยแหละ หมุนอยู่นี่แหละ
ไม่มันต้องอันนี้นิดนึงทุกคน
ต้องโกนต้องโกน เพราะว่ามันอาจารย์ โดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ยถ้าโกนเนี่ยโดนไหมอ่ะ
ไม่โกน โกนเลยเพิ่งโกนไปเมื่อเช้า
มันไม่มันเริ่มเหลียวหูแล้ว
มันไม่เพิ่งโกนไปเลยเพิ่งโกนสดๆเลย
ไม่มันต้องเรียบเนียนเหมือนวันนั้นนะมันเนียนมาก เนี่ยเห็นไหมล่ะ ใช่มันจะขึ้นระหว่างวันมันขึ้น
ระหว่างวันนั่นแหละฉัน
มันขึ้นมันระหว่างวันมัน
พี่ก๊อฟหล่อนก็ไม่ตื่นฉันเพิ่งโกนแล้วก็ฉันก็ลงไปอาบน้ำแล้วก็อาบน้ำมันจะมาโกนขึ้น
ระหว่างวันมันขึ้น
ขนอะไรขึ้นเร็วขนาดนี้ไม่ใช่ถั่วงอก
นะคะ คือฉันจะ มันก็อันนี้แล้วนะ ดูสิสไตล์นี้สักตัวก็ได้ให้อย่างนั้นนะ เราจะคิดก่อนว่าจะไปสามแซ่บหรือว่าจะไปรายการปอนแล้วก็สลับอันนี้
ไม่ใช่สามแซ่บคุยแซ่บโชว์
นั่นแหละแล้ว ก็สลับเอานี้ไปปอนเว้นวันหนึ่ง มาค่ะ พอไหมคะ
ขอบคุณมากนะนี้ขอบคุณค่ะ เจอกัน จะให้หมอก๊อฟเก็บเหนียงเก็บอะไรให้ไหม นางไม่ตื่นไง
จริงค่ะไม่ค่อยตื่นเพราะว่าคิดถึงแฟนค่ะแฟนนั่งกินข้าวอยู่ข้างล่าง ผมจะรีบแต่งหน้าแล้วรีบลงไปหาแฟน จะรีบแต่งหน้ารีบลงไปหาแฟนค่ะโดนไหมเนี่ยโดนหรอ จบค่ะ ไม่ออกเลยออกเลยเนี่ย ออก
ช่างมันเถอะ แล้วก็จี้
หรอจะออกหมด ออก <laughs> เราไปเลยเหรอ
ตามไป
ออกหมด เออแบบนึง
เคล็ดลับนางฟ้า รักก๊อฟแน่เลย
เอ อ อะไรออก
ใจเจ้าเอ๋ย
กว่าจะสวยเสร็จ
ยิ่งคุณเคยยิ่งทรมาน
พี่ก๊อฟจะโมโหนะ แป๊บเดียวค่ะคุณพี่ค่ะไม่นานค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ ตอนนี้ขบวนเริ่มเดินแล้วค่ะ ตอนนี้ขบวนเริ่มมาจากอันนี้แล้วค่ะบุรีรัมย์แล้วค่ะว้าย ขบวนเริ่ม
เอาอัน
เอาอะไรอ่ะ
เอาจากโทรศัพท์
ขบวน
จะโพสว่าเจอกันที่ทอมิโน
เริ่มมาจากบุรีรัมย์แล้วนะคะ ขบวนจากบุรีรัมย์มาแล้วนะคะ
เลอะเทอะเปื้อน
ทุกคนขบวนจากบุรีรัมย์มาแล้วนะคะว้ายว้ายกันเต็มเลยปะล่ะ
เด็กก็มันเลอะเทอะทุกคน
สมรสเท่าเทียมนะคะ ฝ่ายชายมาหาฝ่ายหญิงค่ะ ดิฉันพูดเป็นในๆขนาดนี้แล้วนะคะ
เฝ้าคิดถึงเสียงเธอเฝ้าคิดถึงใจ
ไม่ต้องกรี๊ดค่ะทุกคนค่ะ
เลอะเทอะ ไอ้ป๊อปอะไม่ตื่นมันหลับเลย เลยอ๋องอยากคุมกันไป
น้องชายฉันดูอยู่หรือเปล่าเนี่ย บุรีรัมย์กับโคราชก็ไม่ได้กี่ชั่วโมงหรอกนะเอาดีๆ โกนบอกว่าโกน
แค่กอดเธอขึ้นมาทำงาน
พี่กอฟสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หน้าเนาะจริงค่ะหน้ามากค่ะ ใครช่วยบอกบุญน้องหน่อยนะคะ
เธอแน่เลย ทุกคนให้กำลังใจหน่อยส่งของขวัญให้กำลังใจหนูด้วยนะขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ ต้องไปตัดผมอีกรอบแล้วมั้งนี่ มาค่ะทุกคนค่ะพร้อมค่ะ
ขอของขวัญด้วยนะคะ
ขอของขวัญให้ด้วยนะคะ ถ้ามานะป้าจะกรีดแบบเก๋ๆกรีดแบบเก๋ๆกรีดยังไงกัน
เนี่ยพี่ก็ไม่อยากไปพูดมันมีพวกป้าแก่ๆมันคิดเยอะแต่มันก็คิดมากนะ
ไม่ต้องคิดมากค่ะคุณพี่ค่ะ
มีพวก FC มนุษย์ป้าเยอะ จริง
โห
มนุษย์ป้ามันไม่ตื่นนะบอกให้
มันจะขาวเกินนะคะ
รู้ ก่อนที่ฉันนั้นเธอมีใคร และเขาสำคัญเท่าไร ก่อนที่เขาจะไปทิ้ง
โหคนดูสิคะ คนละครึ่งเลยอะ
ฉัน ก็คือคนที่มีแค่ใจ
พี่กอบก็เก่งเนาะอยู่ถึงไหนก็ตามมาแต่งหน้าให้ได้เนาะ
ที่รักเธอได้
ถ้าวันหนึ่งที่ไม่ใช่ไม่อยากรู้ว่าถ้าวันหนึ่งที่ตายไปแล้วหนูจะทำงานยังไงวะเนี่ย
ดิฉันก็นั่งรถทัวร์ค่ะ
หนูจะเงินลงรถนะ
คุณข่าวดิฉันนั่งรถทัวร์มาดิฉันบอกว่า
ถ้าวันหนึ่
อู้แต่รถทัวร์ดีมากคุณ
งไม่สมมติเคยคิดไหมที่คิดเผื่อหนูหน่อย
ไม่จะมีเหรอ
ถ้าวันหนึ่งพี่ตายไปกระทันหันอย่างเงี้ยหนู
วัด
ดูทุกคนดู หนูจะทำยังไง
จะตายไปเพราะนั่งรถทัวร์นี่แหละค่ะ หรือมันจะตายไปเพราะข่มขืนเพราะทางเข้าบ้านอะไรอีตรงนั้นน่ะตรงท่าใหม่น่ากลัวมาก
มีคนบอกว่ามนุษย์ป้าเขาก็รักแพรรี่นะคะช่วยซื้อของตลอดถ้าช่วยซื้อหรอซื้อของโดยมีเงื่อนไขไม่ต้องช่วยซื้อนะคะ ถ้าช่วยซื้อของและมีเงื่อนไขโดยมีเงื่อนไขไม่ต้องซื้อนะคะเพราะว่าขายของดีให้กินค่ะเงื่อนไขเดียวของการจะมาซื้อของดิฉันคือกินของดีเท่านั้นค่ะถ้าซื้อของแล้วได้ของไม่ดีกินของไม่ดีไม่ต้องซื้อหรือซื้อแล้วมีเงื่อนไขวุ่นวายจัดการไม่ต้องซื้อนะคะไปซื้อร้านอื่น
เธอบอกกับฉัน
ไปซื้อร้านอื่นค่ะถ้าคิดว่ามาซื้อของแล้วมีเงื่อนไขไม่ต้องซื้อค่ะเพราะว่ามั่นใจว่าขายของให้เนี่ยขายของดีให้กินค่ะทุกอย่างที่ขายมีคุณภาพค่ะไม่เคยเอาของไม่ดีมาหลอกลวงขายไม่เคยจัดโปรแจกทองแจกเงินไม่เคยทำค่ะ ขายของดีค่ะปลาอินทรีก็ปลาอินทรีดีค่ะ
จบ
ถ้าใคร
คุณก็ได้กินของดีค่ะดิฉันไม่ได้ว่าเอาของไม่ดีมาขายให้คุณแล้วก็ มาทำคอนเทนต์เพื่อให้คุณแบบอยากได้ของไม่ดีดิฉันนะคะ
มา
นะคะ
ต้อง
ขายของดีให้กินค่ะ
เพียงฉัน
ทุกอย่างที่ทำทำดีหมดกาแฟเลือกแต่เกรดที่ดีค่ะจบค่ะ
จบค่ะ
เธอต้องบอก
ไม่เคยเอาของไม่ดีมาให้กินนะคะ
จบค่ะตอนนี้กำลังทาสีบ้านค่ะ
นะคะด้วยความปรารถนาดีจากแพร
โอ้โหดูหน้าค่ะ
ไม่ใช่มันโกมัน
เนียนมากไม่ใช่แต่มันเนียนมันเนียนของจริงมันเนียน
นี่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  นี่ เดี๋ยววะ
ของจริงมันเนียน
นี่นี่
นี้มันเนียนของจริงมันเนียนไม่แต่เมื่อกี้ดีกว่าชอบเมื่อกี้มันสวยดี
ไม่ต้องมาเมื่อกี้เราเอาหน้าสดๆให้ดูไปเลยจะได้ดูว่าหน้ามันไม่รอดดูตาดิ ดูตาดิเนี่ยดูตาดิ
โอ๊ย จะไปดูตาได้ไงล่ะไม่หลับไม่นอนงง เขาให้นอนก็ไปเดินเล่นเซฟวันเซฟอะไรกัน
ไม่ต้องกลัว
ทุกคนคอยดู
อะไร แต่อยู่กับฉัน
เดินเล่นเซฟวันเซฟโกเซฟอะไรกันมั่วซั่วไปหมด
แล้วไม่ต้องมาบอกว่าสวย
เพราะว่าเธอ
มันมีทั้งด้านเลยที่
และเขา
นี่นะคะเดี๋ยวเรากำลังจะกบ
ทางไปเก่ายังรอ
ค่ะเรากำลังจะกบความ ปังปีนาศค่ะ
แต่เธอ แล้วคนมาทีหลัง
แต่ทำไมใต้ตาดำเหมือนคนเป็นภูมิแพ้เลย
ต้องฝืนอย่างฉั
ปกติไม่ดำ
นคนนี้
โหไม่นำเลยนอนตีสี่
ไม่ปกตินะเห็นป่ะโอ้โหเนียนมากฝั่งนี้นี่ทุกคนเราฟัง ทุกคนค่ะแบบนี้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ แต่งหนึ่งฝั่งไปแบบนั้นแล้วก็อีกหนึ่งฝั่งไปแบบอีกฝั่งหนึ่งนะคะแต่ดิฉันขอใช้คอนซีลเลอร์หน่อยนะคะเพราะว่า
เมื่อผ่าน
ไม่น่าจะเอาอยู่ค่ะ
เธอยังด
ฉันขอใช้คอนซีลเลอร์หน่อยนะคะ
ีไป
โอเคแต่งให้ดูว่าแต่งผีเป็นคนเป็นยังไง
ไม่ปล่อยฉัน
ดิฉันขอใช้คอนซีลเลอร์หน่อยนะ
จะแต่งให้ดูนะครับว่าแต่งผีเป็นคนแต่งยังไง
ขออนุญาตนะคะ
ในกองไฟ
เดี๋ยววันนี้เจอกันเทอร์มินอลนะคะมาถ่ายรูปกันได้ค่ะ ถ่ายรูปถ่ายเจยถ่ายเอ่ย เลิศ มันกบเดียนดีแท้คุณดู มันกบฝั่งนี้ก่อน ตี 4อะค่ะไม่หลับไม่นอนงงมาก
งงครับ
ดิฉันต้องรีบแต่งดิฉันต้องรีบลงไปแต่งตัวเพราะเดี๋ยวพี่โตโน่เขามาขอฉันแต่งงาน จดทะเบียนที่โคราช
ดูเป็นคนนิดนึง
มาค่ะดิฉันขอ
ไม่เคยตั้งใจ
สักนิด
ว่าจะแอบคิดกับเธอเป็นคนพิเศษ ไม่เคยจะรู้สาเหตุ
แต่ที่รู้มันมีอาการ
แปลกไป เฝ้าคิดถึงเสียงเธอเฝ้าคิดถึงสายตาคิดถึงช่วงเวลาที่เราใกล้กัน มันอยู่กลางสายลมมันอยู่ในความฝัน
เออมันพอแล้ว
ควบคุมตัวเองฉันยากเหลือเกิน
มันไม่เท่ากัน
ถ้าฉันถึงเธอมากกว่านี้ คงต้องลบ
เอาให้เท่ากันนะ
ไม่เท่าค่ะซ้ายขวาค่ะ
ใจจะ
ซ้ายขวาไม่เท่ากันแล้วค่ะ
ยิ่งคุ้นเคยทรมานหัวใจ ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรัก อยากกอดเธอขึ้นมาทำไม
ไม่ต้องพิมพ์ว่าช่วยเติมตรงนู้นตรงนี้มึงดูเฉยๆเลยมึงไม่ต้องบอกว่าให้เขาเติมตรงนั้นตรงนี้มึงดูเฉยๆเลยมึงไม่ต้องมาบอกช่างเขา ช่างเขาแต่งหน้าสวยกว่ามึงเป็นล้านเท่า มึงแต่งหน้าตัวเองให้หายเทาก่อนแล้วมึงค่อยมาแนะนำมึงไม่ต้อง
คุณพี่
มาเที่ยวแนะนำเลยว่าเติมตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยพออยู่ดูเฉยๆดูเฉยๆเลย มึงช่วยดูเฉยๆเลยกูขอร้องอย่างเดียวเลยช่วยดูเฉยๆเลยแค่ดูเฉยๆพอ
เขาหวังดี มองไม่ได้นะครับ
มันไม่ใช่บางทีมันแสงเงาบ้างอะไรบ้างในโทรศัพท์
ใช่ใช่แต่มันเป็นแสงเงาจริงๆคุณเพราะว่า
มันเป็นแสงเงานะบางที
ไฟเรามาฝั่งนี้ไฟมาฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้มันไม่ใช่
อ่ะพี่ก็ไปขยับตรงนี้หน่อยไปอ่ะ
ไม่ขยับอ่ะไม่ต้อง <laughs> หนูถนัด ขอบคุณนะไม่ได้ช่างเขาถนัดแต่บางทีในกล้องมันไม่ได้แต่ช่างเขาเห็นคุณ เพราะเวลาแต่งในกล้องกับของจริงมันไม่เหมือนกัน
ไม่ใช่ก็มันรู้ดีอ่ะเขาเพิ่งจะแต่งมันก็จะไปให้เขาแต่งตรงนู้นเดี๋ยวเขาเก็บงานของเขามันมีช่วงแบบ ลงโครงลงอะไรไปก่อน
มันโอ้โห นี่ดิฉันเป็นช่างแต่งหน้าฝึกหัดหรือเปล่าเนี่ยฉันงง โอเคนะครับ ดิฉันนั่งรถทัวร์มาเป็นช่างแต่งหน้าฝึกหัดหรือเปล่า
พี่ก๊อฟนางแต่งศพนางก็แต่งแล้ว
ว้าย แบบนั้นนะครับ คุณค่ะครูคนแรกดิฉันคือป้าจิ๊กนวรัตน์นะ มาฉันจะบอกครูคนแรกคือครูขวดนะคะคุณไป search ดูเลยค่ะครูขวด MDI ค่ะระดับปรมาจารย์ค่ะคุณขาที่เคยแต่งภาพยนตร์ ดังๆของหม่อมน้อยนะคะจะบอกเลยนั่นคือคุณครูฉันคนแรกครูพี่ขวดค่ะ จะบอกเลยไป search เลยหาเลยค่ะชื่อครูขวด
แต่งหน้าใครก็ไม่เคยสวยหรอกแต่งหน้าฉันได้คนเดียวพี่ก๊อฟ
<laughs> ไม่จริง
แต่งหน้าฉันดูดีอยู่คนเดียว หลังๆก็เลยแบบ
ไม่จริงค่ะ
หลังๆก็เลยไม่มีงานไง
โหหน้าคอเท่ากันเลยเว้ยข่าวชัวร์เลย
อย่ามันวอกเกินนะงาน
ไม่วอกลางวันเลยละแต่ไม่กลางวันงานในฮอ มันดูดีดูเลยที่มันถูกเท่ากันไม่ใช่หน้าขาวคอคนละสี หูคนละสีเวลาแต่งหน้านะคุณคะที่ฉันจะสอนเลยนะให้ลงคอด้วยมองไปนะลงคอเสร็จลงหูด้วย รองพื้นไปถึงหูเลยนะไม่ได้นะครับ
สามารถส่งรายละเอียดงานมาได้ไหมคะ
เวลาแต่งหน้าลงหูลงคอลงให้หมด นะคะท่านผู้ชม หูเนี่ยแหละ
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด สามารถส่งรายละเอียดงานมาได้นะคะ มันเข้าในข้อความ
เข้าหูเหรอ
แล้วมันก็เปลี่ยนข้อความฉัน
ต้องลงให้หมดคุณ ดิฉันไม่บอกบุญรองพื้นหรอกนะคะเพราะรองพื้นอันนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เรา แต่รองพื้นคือเนียนจริง
ไม่เนียนได้ไงปัดเป็นระบายเป็นอะไรขนาดนี้ไม่เนียนก็แปลกแล้วแหละ
ตรงนั้นมันคงดีใช่ไหม
กับใครที่มันไม่ใช่ฉัน
รักของเธอนั้นคงเป็นไปดังฝัน
อุ้ยทันแล้วพูดถึงใคร
รักที่ฉันไม่มีวันเป็น
ไอ้สองคนนี้มันซื่อดีเนาะ ซื่อ
ไอ้นี่ไงนะ
หมอกลายเป็นสามีหนูมาก แต่ซื่อๆอย่างนี้ ชอบทำหัว
เธอนั้นรอมี
เพียงแต่เขา
มาค่ะแล้วเราระดับแรกนะคะเรามา ลองลงพื้นเสร็จแล้วก็มาสร้าง สีให้กับหน้าเติมไปเลยค่ะแก้ม ไม่อย่าปัดลงมานะคะให้ปัดขึ้นค่ะปัดลงมาไม่ได้นะคะแก้มห้อยเหมือนคนแก่ เทคนิคง่ายๆคุณอย่าปัดให้แก้มมันห้อย เคยเห็นไหมคนแก่แก้มเขาจะห้อยเราพยายามปัดขึ้นให้หน้ามันแบบ ให้หน้ามันตึงให้หน้ามันขึ้นนะเทคนิคเนี่ยเห็นไหมเอาไปใช้กัน